Channel Inception นะครับ แล้วก็ผมเจมกับอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าชื่อทีฮะ ไปแบบ ตอนนี้ก็อยู่เกม Rust นะครับ มาดู interface ของมันเลยดีกว่า กด tab ขึ้นมามี เดี๋ยวระบบ Inventory มี Armor แล้วก็มี Crafting นะครับ ซึ่งระบบ Craft นี่ก็มีอยู่เยอะเลยทีเดียว
เออมันมีมากมายแหละครับไปเรารีบไปหาก่อนอื่นเราก็ไปหาของทำอาวุธกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวไอ้นี่ยืนนิ่งอีกยืนนิ่งอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ อ๋อ อ๋อ Inventory ไง โอ้
นำทางไปนำทางไป
กำลังแนะนำ interface ของมันอยู่ ไม่ได้ค่าโฆษณาไว้เนี่ย ไอ้โจมาเล่นให้ดู
อ๋อนี่คือการ stream ใช่ไหมเพื่อนได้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 
ใช่ใช่ นี่ก็เต็มมาตีไม้ทำกระปุกอะไรก็ไม่รู้อะที่ มึงใจเย็นเลยเอ๊ะจะเอานะ
เจ้าแน่เจ้าแน่
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับเมื่อกี้เป็น ระบบการล้อเล่นล้อเลียนไม่เฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่า ต่อไปที่อื่นเลยต่อตอนนี้เออตอนนี้ผม craft ไอ้เจ้านี่มาแล้ว stone hatchet นะครับ craft มาตี ตีหินตีไม้ฮะ มันง่ายตีตีหินตีตีหินตีหินใจเย็นเย็น
ตีหินเลยแหละครับ
ใจเย็นเจ้าเนี่ย
เจ้านะครับเจ้าไหมล่ะครับ
ไม่ไม่ไม่เอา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 ใจเย็น
คนละหมัดกันไหมล่ะครับ
ไม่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 เป็นไร ต่อไปก็ไปตีแล้วเดี๋ยวตอนแรกในการ survival นะเราต้องมาตีสัตว์เพื่อให้ได้อาหารกับ
สัตว์กระโปงครับ
เอ่อกับเนื้อหนังนะมา เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่สัตว์นี่หว่า นี่มันหิน ไอ้ตูก็นึกว่าหมี
ถูเป็นผมผมคงจะต้องไปผ่าตัดตาใหม่แล้วล่ะครับนี่คงจะเป็นสายตาสั้นสั้นทุกอย่างใช่ไหมครับ
มันมันจะแปรผกผันกับขนาด
อย่าครับอย่า
เอ้ย มันให้ให้มันสมดุลไง เออไหนสมดุลอ้าววิ่งมาตั้งนานแล้วกูยังไม่เห็นสัตว์เลยครับ
ก็ตรงนู้นนะครับเห็นมันเดินเป็นหมีแพนด้าไหมครับเฮ้ย
อ๋อนี่นี่ไง เนี่ย กระต่ายครับ
กระต่ายป้าเตือนปู่ตีไปแต่เขาไปตีหมีแล้วกัน
นี่ไงกระต่าย
ผมก็จะมาโชว์ทักษะการยิง
เออ
skill ยิงหมูแล้วกันนะฮะ
ตอนนี้ก็รอการ์ดจอเคมใหม่อยู่นะครับ
การยิงก็คือเน้นไปที่เป้าอยู่ที่ล่างขวามือเราประมาณนี้ครับแล้วก็ยิง
อ่าครับ เออ
มันก็จะโดนพอดีครับ
อ่าโอ
แต่ถ้าไกลไปผมคงจะยิงไม่แม่นแน่นอน
ได้ข่าวว่าเซียนไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมครับมันก็ประมาณนั้นแหละครับก็เกือบโดนเกือบรอละอีกนิดนึงอีกนิดนึงไปไปต่อไป
อ่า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  ตอนนี้ก็รอการ์ดจอไอเอ่อ เอ เอ็ม ดี เจ็ดเจ็ดศูนย์เคลมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้การ์ดจอเก่าไป ซึ่งทำให้ frame rate เหลือประมาณ ยี่สิบ เอง กลายเป็นคอมกากไปเลยครับ ใช้ได้ไม่ถึงสองปีครับ
อันนี้ก็คือการทักษะการยิงหมีนะฮะ
อ่า อ่า แล้วเราก็คอยโดหมีนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ดี
ก็ให้เขาเป็นคนคอยเก็บทรัพยากรไปแล้วกันใช่ไหมครับเจมส์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำดีมากลูกทำดี
อ่าเหรอ
ไป แบบนี้มันไม่ซาดิสเว้ยมันต้องทุบแบบซาดิส
ฮะ วันนี้ก็ได้หนังสัตว์กับได้เนื้อสัตว์มาพอประมาณแล้วครับ เรามาสร้างอาหารกันดีกว่า ตอนแรกก็แคมป์ไฟครับ ตอนนี้ความหิวก็หกร้อยแนะนำอย่าให้ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับ มันมันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่
ครับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับไปรีบทำแคมป์ไฟครับผมก็หิวแล้วครับ
อ๋อ อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ระบบเกมนี้ก็ชวนเล่นได้ก็ถือว่าพอประมาณนะครับก็
ครับในระดับหนึ่งครับ
ครับ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันจะทำให้เราไม่อยากเล่นมันมันมันก็จะมีอยู่ประมาณสิ่งสองสิ่งนั้นก็คือ
ถือว่า ภาพก็
โปรครับมันในเซิร์ฟนี้มันจะมีโปรประมาณสองสามสี่ห้าคนนะครับ มาเป็นแก๊งเลยทีเดียว
มันจะเป็นพวกเด็กกระโปรงครับอย่าไปคิดมาก
<laughs> อ่า อย่างนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วมั้งครับมันคงเบื่อแหละฮะ คนโปรโปรจนเบื่อครับ
คุณเกษมครับคุณเกษมเอ้ย
เดี๋ยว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  เราจะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันจะไม่จะไม่คิดเกี่ยวกับมันนะฮะ มาเริ่มตีหมูป่ากันเลยครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอาเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยใครวะไอ้กระสุนไอ้กระสุนมันโดนเขา
ไปละ
สงสัยเพื่อนเขาอยากวัดของสักหน่อย
<laughs> นะ ไม่อยากวัดนะผมอยากไปวัด อ่ะ
อ้าวมีว่าวดอกหนึ่งครับมีว่าวดอกหนึ่ง
อ่ะ
สองดอกครับ
วนเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวขี้เกียจหากันใหม่ครับ
อ๋อ
เอออย่า อย่าไปเล่นแบบนี้ที่บ้านนะฮะ
โต
ท่านคนดูทั้งหลาย มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมไม่ใช่มันไม่เหมาะสมนะครับ
นะ
เล่นกันดีๆดีกว่ามาเรามาจับมือกันดีกว่ามา
อ่ะ
จับมือจับมือ
เรามาชาบูกันนะฮะ
เออจับมือจับมือ เอาไอ้กระสุน เอาเอาจะวัดใช่ไหม ได้
เฮ้ยไม่วัดไม่วัด
ได้ไงใครไม่เล่น
บูโบด
ไป
ไม่วัด
ไปเอาเฮ้ย
ไม่วัดเขาโบด
โบดโบดป้าเตียลูกกูไป
โถ อย่าฆ่าผมเลยครับ
เฮ้ยมันติดบั๊กปะวะ
อ่า ตัว invisibility นะมองไม่เห็น
อ้าวไปธนูหมดแล้วครับเราก็เลิกเราก็มาจับมือกันเหมือนเดิมครับ
อ่าหลังจากที่เราสร้างอาหารเสร็จแล้วก็ไปสร้างอย่างอื่นเลยเหรอ อ่ะ Stone Hatchet Stone Hatchet นะ มันมันมันชื่อของมันหรือเรียกอีกอย่างว่าขวานดินนั่นเองอ่ะขวานกระปุกก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนจะสบายใจเลยไม่ใช่อะไรหรอกอยากได้ขวานอีกอันก็เลยครับ ไม่ใช่จะมาคราฟให้ใครดูหรอกครับ นี่ก็เล่นเกมนี้มาได้ประมาณ สอง สาม สี่ ห้าวันเนี่ยนะครับสอง สาม สี่ ห้าวันนี้ไม่ใช่เล่นนะครับ คือเล่นวันหนึ่งแล้วก็รอสาม สี่ ห้าวันแล้วค่อยมาเล่นอย่างนั้นเลยครับ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมอาหารหมดโยนมาโยนมา
อ่ะ
นี่คือการแบ่งอาหารนะครับเอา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 มึนละมึนละ
อะไร
โยนอาหารมาให้กับ <laughs> ชื่อคือเจมครับ เร็วเจม
โอ้นี่ก็นำภูมิใจนำเสนอจริงๆเลย อีพีเอ้ยไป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  ไป อึบตูดหมาไปพอเราอึบเสร็จแล้วเราจะได้เนื้อมันมาครับเราจะโชว์ให้ดูนะครับ เริ่มแรกด้วยการควักแคมไฟมาครับ แล้วก็วิ่งหนีครับอย่างนั้นแหละครับ แหม คนเรามันต้องเอาชีวิตรอดนะครับนี่การเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดจากหมาหมาป่านะครับการเอาไฟไปลนตูดมันแล้วก็วิ่งหนีครับ
ผมก็จะมาดูผมก็จะมาโชว์การครับ
เป็นวิธีที่ฉลาดครับ
อันนั้นมันไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือหนีหมาล้วนๆนะครับไม่เห็นได้ตูดมันเลยครับ
อ่า นั่นแหละครับตามนั้นเลยครับ
เขาคงจะสนุกกันมาก
ครับ
เขาคงจะสนุกกันมาก
แนะนำเลยครับเวลาเจอตัวอะไรไล่สักอย่างนี้ให้วิ่งขึ้นเขาที่หมามันไม่ที่มันไม่มี slope นะครับที่มันกระโดดได้อย่างเดียวครับ
มันคงไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่เลย
อย่างนี้ก็มี slope นะครับทำให้หมามันขึ้นมาได้อย่างซี มันต้องอย่างนี้ มันก็มี slope อีกครับ อ่าแล้วก็ติด bleeding ไปเรียบร้อยนะครับเลือดไหลเป็นสายน้ำ นี่เลย นะ
สาย water
มันจะขึ้นมาอีกไหมเนี่ย
water หรือ river วะ
นะ
ไปไหนวะเฮ้ย
นะนี่ครับหมามันจะขึ้นไม่ได้ใช่ครับ
การหนีหมาใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่เอเป็นผมผมฆ่ามันละ
ครับสุดยอดครับ นวัตกรรมใหม่ครับคือการเอาชีวิตรอดนะ survival game นะครับเนี่ยอยู่ไหนแล้ววะที มันยังจะไล่จังเลยเนี่ยฮะ โอ้โน โอ้ กูจะวิ่งไปเรื่อยๆด้วยอาหารที่มีนะครับ อาหารหมดนี้ก็คือ ไปเกิดใหม่อะ ถ้าเจอหมาไล่อยู่อย่างนี้แล้วยังไงต่อเนี่ยกูไฟแล้วครับ ไฟแล้วครับ นะมันกัดครับ กำลังเจอหมากัดแต่ก็ตายลูกนี้ผมจะสร้างธนูก่อนนะครับแต่ด้วยความหมั่นไส้นะครับก็เลยจัดไป ให้เต็มอิ่มเลยนะครับและนี่ก็เป็นบ้านที่ ที่ผมไปอาศัยเขาอยู่นั่นเองนะครับมันเปิดประตูบ้านใครมันจะสร้างบ้านใหญ่อะไรต่างๆครับนะ ที่จริงผมก็ไม่ได้ชอบเกมนี้อะไรหรอกครับดีจนที่มันมาเล่นกับเพื่อนนะครับมันสนุกตรงเล่นกับเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละนะใช่ใช่แต่ว่านะ ตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่ธนูเลยแล้วก็มีใครส่องอยู่ข้างบนดาดฟ้าก็ไม่รู้แหม่งนี่ หินหินเรียกให้ถูกครับหิน หินครับหิน
ก็หินดำและหินขาว
อ่ะต่อไปก็หาไม้สร้างธนู ซึ่งผ้านี่ก็
ทำไมต้องเอาไม้กับป้ามาครับ
เอ่อเพราะว่าให้ป้าให้ป้าให้ป้าเหลาไม้ให้เป็นธนู
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้แหละครับโอเคได้ครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วลุงล่ะครับลุงก็ต้องเหงาเลยครับ
ลุง ฮะลุงก็อยู่กับป้าไง
เอาแล้วป้าจะเอาแล้วโอ้คุณนี่พูดไม่รู้เรื่องละ
เอาก็ลุงอยู่กับป้าไง
เชิญรับยาช่องสองได้เลยครับ
กูอยากไปช่องสามมาทีเราจะไปช่องเจ็ดแทนนะครับทีวีเพื่อคุณเลยในระหว่างนี้เราจะมาสร้างบ้านอยู่กันสองคนนะครับไอ้บ้านนี้ก็ทิ้งไปนะครับทิ้งจริงๆนะหาไม่ได้ยากๆหรอกครับบ้านอย่างนี้อย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือมันไม่มีแผนที่ครับ ต้องมาพิมพ์ทับ location เพื่อหากันนะครับแล้วก็มาใส่ในเว็บ เว็บหนึ่งที่เป็นชื่อว่า rustmap ดอท เน็ต นะครับ นั่นแหละครับ ทั้งหมดของเกมนี้ ทางยังหลงอ่ะอยู่มากี่วันแล้วที ตอนนี้ก็จะมาตัดไม้ทำ shelter ครับ shelter ใช้ไม้ห้าสิบอันไหนว่า shelter นี่ครับ wood shelter ตอนนี้ผมมีไม้เจ็ดสิบห้าอันนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นกระต๊อบเล็กๆอันหนึ่งนะครับดีนะหนึ่งหลังไม่ใช่หนึ่งหน้าไม่เอาฮาเอาเครียดครับตอนนี้ก็ไปแล้วปลาไปเสิร์ฟกี่ทุ่มก็ไม่รู้ครับมืดสนิทตอนนี้ก็เป็นเวลาเหมาะที่เราจะต้องฟาร์มเพราะว่ามันจะไม่มีคนอยู่เท่าไหร่ต่อไปก็สร้างประตูไม้ที่โดนตีได้แตกได้ง่ายมากเลยใช้ไม้สามสิบท่อนซึ่งเรามียี่สิบแปดท่อนนะครับ การอยู่ตอนกลางคืนเราต้องมีไฟเพื่อใช้เปิดนะมีคบเพลิงนะครับเอาไว้เปิดตอนกลางคืนนะให้มองเห็น เปิดไปเลยครับเต็มที่ฮะไม่มีใครว่าครับแล้วสักพักมันก็จะมีคนวิ่งมานะครับวิ่งมาปุ๊บมันก็จะตุ๋ยเราจนเราเลือดหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ เอช พี หมดนะแล้วก็ตัวเย็นนะครับเสร็จแล้วเราก็ไป ไป respawn ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับนั่นแหละคือทั้งหมดครับของการเปิดไฟ ในตอนกลางคืนรู้สึกว่าเกมนี้จะเช้าเร็วเหมือนกันนะครับ ยังเร็วกว่าเกมอื่น ก็ถือว่าเร็วอยู่นะฮะอ่ะหินหมดไปแล้วแต่เราจำเป็นต้องสร้าง wooden door ซึ่งสร้างเสร็จแล้วนะครับตอนนี้อ่ะ แล้วก็ไปใส่ใน shelter พอมี shelter แล้วก็ อยู่ไปอ่ะโอเคใช้หินทุบต้นไม้นะครับแล้วมันจะได้ไม้มาซึ่งอย่าไปทำที่ของจริงนะครับไปทำต้นไม้ล้มใส่บ้านนะครับ มันจะไม่ได้ไม้แต่ด่างใดนะฮะ เป็นกรรมจริงๆเลย แล้วก็เนื่องจากว่าการที่ไปขุดแร่ทำไม้นี่มันเป็นเรื่อง basic เกินไปนะ มันไม่มันนะครับการเล่นเกมนี้ให้มันมันต้องเบียดเบียนคนอื่นนะฮะมันต้องเบียดเบียนคนอื่นให้เกรียนนะครับ เนี่ย ต่อไปก็ไปหาบ้านตีที่นอนแบบ คูลๆเลยแบบ ไม่ต้องอะไรกันเลยทีเดียว
นี่แหละครับเจอแล้วครับบ้านเป้าหมายของเรานะครับในการที่จะไปทำลายเจ้าเตียงนอนนะครับไอ้ถุงนอนต่างๆก็ sleeping bag นะครับจัดเลย บายบายไปเลย